สวัสดีค่ะ Hello Thailand นะคะ พบกับ Pete&Da เช่นเคยค่ะ ค่ะ วันนี้เรามีนัดนะคะ ที่สุขุมวิทซอย สิบเอ็ด นะคะ กับยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะ จากเมืองสุรินทร์นะคะ คุณโบแอดเวนเจอร์นะคะ หรือว่าโบเขมรเมียฝรั่งนั่นเองค่ะ ก็มาเจอพูดคุยกันนะคะ ทาน coffee นะคะ เจอกันนะคะ ก็มิตรภาพดีๆนะคะ แล้วก็คุณโบนะคะ ก็มีของฝากนะคะ ติดไม้ติดมือมาด้วย เป็นหมวกผ้าไหมนะคะ สวยงามเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็คือใส่ชุดแบบนี้เพราะว่าจะมารีวิวหมวกนะคะ เทรนใหม่ เทรนใหม่นะคะ ก็คือว่า อ่า เดี๋ยวก่อนนะ ถอดก่อน ทำไมถึงรีวิวบรรยากาศนี้นะคะ ก็คือว่าเป็นเทรนของหมวกนะคะ ได้หมวกผ้าไหมนะคะ จากช่องคุณโบนะคะ คุณโบ Thailand Adventure หรือว่าโบ อ่า เขมรเมียฝรั่งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นของขวัญเนาะ เอามาฝากนะคะ ก็จะเป็นหมวกผ้าไหมนะคะ ทำขายเนาะ ก็สวยเลยนะคะ นี่สีชมพูเนาะ คงเห็นดาหวานแหววนะ สีชมพู <laughs> มาให้ ก็ใส่เทรนแบบนี้เนาะ ก็คือว่าทำไมถึงใส่ชุดแบบนี้ ทำไมถึงใส่หมวก อันนี้ก็คือว่าสามารถใส่ไปได้ทุกสถานการณ์นะคะ คืออันนี้ดาก็เลยใส่มาให้ดูเนาะว่าดาสามารถใส่มาที่ เรียกว่ายังไงอะ หรือว่าทะเลหรือว่า อ่า บรรยากาศสระว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ จะใส่หมวกประมาณนี้เนาะ ได้บรรยากาศนิดนึงนะคะ ก็ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำอย่างนี้เนาะ อย่างนี้เนาะ ก็จะริมสระชิลๆได้นะคะ ก็แต่งตัว คือได้ทุกสถานะ คือได้ เขาเรียกว่ายังไงอะ ใส่ไปข้างนอกชิลๆอะไรอย่างงี้นะคะ หรือว่าเป็นเทรนด์ใหม่เนาะ จะได้เข้ากับว่าว่ายุคสมัยใหม่เนาะ ใส่ไปบีชอะไรอย่างงี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะมีหมวกสวยๆอย่างงี้นะคะ ก็ฝากไปอุดหนุนช่องคุณโบนะคะ Thailand Adventure หรือว่าโบเขมรเมียฝรั่งนะคะ ซื้อเป็นของขวัญ ของขวัญ <laughs> ของขวัญของฝากก็ได้ ทำไมถึงรีวิววันนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่งมาถึงเมืองไทยก็คือไปไดผมมานะคะ <laughs> ก็เลยเออโอเค ก็รีวิวสักหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้แบบว่าได้เข้ากันกับหมวกสวยๆด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่มารับชมก็ฝากอุดหนุนนะคะ หมวกคุณโบด้วยนะคะ ดาไม่แน่ใจว่าขายเท่าไหร่นะ เดี๋ยวให้คุณโบมาคอมเมนต์แล้วกันนะคะ น่าจะประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ได้ไหม ดาจำไม่ได้เนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะใส่ได้ชิลๆอย่างนี้เลยนะ ประมาณนี้เลยนะ ดาลิงใส่ไหม You want to try?
No,
<laughs> น่าจะเป็นผู้หญิงก็ใส่สวยนะ
ผู้หญิง
สีนี้นะ
เดี่ยว
เนี่ยค่ะ ใส่ได้นะ ใส่ชิวๆนะเอียงก่อน
สวยมาก
เอียงก่อน เออ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ได้ทุกบรรยากาศอยู่นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่มาสระว่ายน้ำเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวหมวกนะคะ ของฝากจากเพื่อนเนาะ เพื่อน YouTube นะคะ ประมาณนี้นะ หมวกผ้าไหมนะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย